จะพาน้องตั้นไปทําตุ๊กตาหมีนะคะที่มอใกล้ๆบ้านแต่ว่าตอนนี้เราจะไปรับคุณย่าก่อนตอนนี้เราอยู่ในรถกันอักสันเขาเสียใจอยู่<笑><笑>เขาลงข้รองเขาบอกว่าเขาอยากจะไปกินโดนัทแต่ว่าแดดีเเโนอ ไปหลับไปรับคุณยาเย้ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะทุกคนไอซสันโฮสแกรมมี่เฮนอ w a n ยมั้ยนะห่อยาบ t ทล์ห่ l แม่แมมมี่ห l อยาแมมมี่เฮนนะโอเคต้องเดินจับมือมัมมี่นะคะไม่เดินอย่างนั้นนะคะลูกเดินดีดีสิเดินอะไรอย่างเงี้ยเดนเเดี๋ยดีรอด้วย ทำไมเดินลากเท้าอย่างนั้นล่ะคะลูกรองเท้ามันจะพังไหมนะนะรองเท้ามันจะพังไหมนะแล้วข้ามถนนเดินดีๆเด,ดินดีๆเห็นรถมาไหม action stop hey buddy hey, you oh. you yeah, we Yeah. Are excited? are ใกล้จะถึงร้านแล้วค่ะน,น,นี่ค่ะทุกคนชื่อว่าร้าน Built a Bear Built a Bear Workshop เด oh, yeah, ๋ยวเข้าไปเลย alright let's go walking go green let's w a l k i n ดูนี่หน,นีตัวใหญ่มากอันนี้เขาก็จะให้เราเลือกเองว่าเราอยากได้แบบไหน,น right <Yeah. S 2> you can pick uh, whatever you want n no, no, no. Look, look, and you build it look, look, look. here see you want to use this one yeah. โอเคแต่ let's look at all the other ones ที่มีที่นี้มีอะไรอันนั้นเขาก็จะมีสเตปบอกเราว่าหนึ่งถ้าเรา choose choose e ก็คือให้เลือกตรงนี้อะไรก็ได้ที่เราอยากจะเอาไปใส่แล้วเขาก็จะมีคนนั่งอยู่ตรง เอาอะไรคะลูก You <'re> scared นี่ก็คืออคชั่นอยากได้ตัวนี้ทุกคนตัวไดโนอเสาร์แต่ว่าไดโนอเสาร์มันคือเหลือตัวสุดท้ายแล้วมันไม่มีตอนนี้ยังเลือกไม่ได้นะคะว่าจะเอาอะไรเสียใจกเลือ อันนี้ตัวใหญ่มากอันนี้มามีอยากได้ I want this one <c oughs> อันนี้เลือกได้แล้วนะคะกว่าจ <is> ะเลือกได้ก็ใช้เวลานานมาก Choose stuff ส <Song card. S 1> <song> องค่ะ Station สองค่ะยามาด้วย <Okay. S 1> อันนี้เขามีให้เราเพิ่มอ่ออ p ชน o ด้วยนะคะทุกคน อันหนึ่งลูกหนึ่งอันลูกเอาหยิบห่อันค่ะหอันนะคะ <Pick one. S 2> นี่นอ่ะหนอันหยิบเลยโอเคถือไว้ค่ะ right, ตื่นเต้นไคะเจมมีซีวจุเกวจุเกไอ้กนไรสวยมากคะ่ะหนวดสวยมากคะ่ะดาเดีย Look, accent, wait. Calm down, take a deep breath. Can you count one to ten? Okay. It's turn. Oh, it's accent's turn. Thank you, Lau. I need to step on that pedal for me. Just look at the mark. Give it a hug. Does feel, feel good. good? Yeah. You want to add her? I she's all done. Watch it. You can kiss the heart. Give it a kiss. Kiss the heart. You kiss the heart. เสร็จแล้วก็เอาหวัวใจใส่ลงไปขางน <Hi. S 1> Almost done mm. look, look. a c ้ก Almost o อยง, oh. งเองลงไปด้วยอันนี้ก็คือสถาน,นที่3 Number 3 dress me ก็คือเราก็จะมาเลือกเสื้อผ้าให้น้องหมีได้นะคะตุ๊กตาที่เราเลือกเราใส่สตัฟฟิ้งเสร็จแล้วก็มาเลือกเสื้อผ้านะคะแล้วมาเลือกอยากได้นี้เหรอคะลูก

No. S <S you ่ o t you g o t t e name him ตั้งชื่อให้เขาหน่อยลูก Asen What do you want to name him So we pick the name Fred อันนี้ก็เป็นเหมือน birth c e r t i f i c a t อันนี้เราก็จะมาสเตชันสุดท้ายแล้วนะคะ Take me home ไม่มองแม่เลยสงสัยจะกลัวสายนายจะกลัวนะนี่ม้าหมุนม้าหมุนแอ็กซันอยู่ข้างบนกับแกรมมี่ ถ้ามามีกระแดดดี้รออยู่ข้างล่าง